นี่คือน้องอาบิเกลค่ะ 4:30เองค่ะ หิวเกรี้ยวกราด อารมณ์เสีย อาบิเกลเป็นน้องหมาพันธุ์วิเพตนะคะ ที่เราเอาน้องมาจาก ประเทศอังกฤษ
You got me, have you?
พร้อมกับเพนนี
You got me.
ลุงก็พยายามที่จะพาน้องเล่นให้ใจเย็นลง เป็นหมาที่เกรี้ยวกราดมาก ลุงเพิ่งกลับมาจากตลาดนะคะ
Crazy whippet, aren't you?
นี่คือน้องเพนนีค่ะ เป็นวิเพตอีกตัวหนึ่ง
Hmm?
อายุ 13 ปีแล้วนะคะ วิเพตนะ
Penny an old whippet, aren't you, eh?
เพน นี <laughs>
You're an old whippet.
อาบิเกลนั้นเราไปซื้อน้องมา
Hmm.
ปี 2021 นะคะ เดือนน้องเกิดเดือนมีนาปี 2021
Oh, sorry, you want
ตอนนี้ ก็อายุ
sausage? You want plus two, are you?
3 ขวบแล้วนะคะ
You're missing out.
โอ้ย
You're missing out, are you?
มีใครอยากดูน้องกระปอม
What?
ลูกชายโทน
Hmm.
ลูกชายโทนของแม่ ลูกคนโปรด ของแดด
Oh, again. Not enough. Not enough. Not enough. She being grumpy, is she? She being grumpy girl.
ลูกชายส่วนใครบางตัวที่แอบกลับมาบ้านเมื่อคืนนี้ก็เอ้ยอึ๊บนี่ <laughs> ไม่อยากอยู่บ้านเก่าแล้ว
No.
อยู่กับแม่ดีกว่า
It must be Australian, this bit.
เออได้อยู่ห้องแอร์สบายดีใช่ไหม
What? Uh-huh. What's up with you?
<laughs> มันเป็นไหน
Hello.
หือ
Hello.
อยู่กับหมู่สองตัวนั่นบ่ม่วนติ
The world look better that way up, does it?
<laughs> มองดูพ่อหงายท้องแล้วก็มองฮะบ่เวียนหัวติแม่คือเวียนหัววะ
<laughs>
แม่ไม่ได้กวาดบ้านเลย <laughs> ตุ้ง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 
You're a funny thing, you, aren't you?
อยู่แล้วก็อย่ารังแกเพนนีนะ เพนนีหมาแก่นะคะ เดินนิดๆหน่อยๆก็จะหมดแรง
Good.
โอ้ยใครบางตัว
Mm.
ใครบางตัวมึงง่วงอะไรตอนนี้เนี่ย ขนาดอยู่ห้องแอร์เพนนีนี่ยังแฮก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 เลยนะคะ นางแก่แล้ว
Mm.
Daddy ไปทำอะไรคะ Daddy what will you do next?
What will I do next? I'll put food together and go for Sansa's bowl.
ไปเตรียมอาหารให้น้องหมานะคะ คนที่เตรียมอาหารให้น้องหมาไม่ใช่ดิฉันค่ะทุกคนเป็นลุงนะคะ
Just have my drink first.
ลุงรับหน้าที่งานนี้ไป นางจะเอาไก่ไปนึ่งในหม้อนึ่งทุกวันค่ะ นึ่งในหม้อซึ้งนะคะ นึ่งไก่ให้หมากินทุกวัน อะไรจ๊ะ
Hello.
อะไร
Oh, you're going to collapse as well, are you?
ไม่ไหวละ อยู่ห้องเย็นสบายยังจะไม่ไหวค่ะทุกคนข้าง
Big softy, aren't you?
นอกณตอนนี้นะคะ 4:30นี่
Mm.
ร้อนนะคะ ทำท่าเหมือนจะเป็นฝน ไม่มีฝนนะคะทุกคน
You big softy, aren't you? Yeah.
อันนี้คือท่าประจำของซานซ่านะคะ น้องชอบแบบนี้
Wide enough to be stable on your back, aren't you? Mm?
แล้วก็ต้องแลบลิ้นนะคะ เป็นบุคลิกของซาน ซ่า ค่ะ
What a funny thing.
เวลานอนน้องก็จะลิ้นออกค่ะแบบนี้ <laughs> บางทีก็เหมือนแมวน้ำ <laughs> บางทีก็เหมือนหมูตอน <laughs> เพนนีเอ้ยแฮกแฮกแฮกลูกหนูอะ
Yeah, you're getting a bit old, aren't you, Penny?
แอร์ เย็นขนาดนี้ ยังแฮกแฮกแฮกเลยอะ13 ปีนะคะ ตาฝ้าฟางหมดละ ไก่บางตัวเกรี้ยวกราดออกไปข้างนอกแล้วค่ะ Grumpy outside
I don't know where the grumpy whippet's gone. <laughs>
บางทีน้องก็จะหลับท่านี้ค่ะทุกคน หลับแล้วก็ลิ้นออก เวลานอนตะแคงก็จะลิ้นออกบางทีลิ้นออกมายาวเลยค่ะเป็นนิ้วเลย <laughs> ถ้าหากว่าใครดูคลิปที่แล้วนะคะ น้อง ถูกเอาไปไว้ที่บ้านนะคะเราเอาน้องไปไว้ที่บ้านหลังเก่า เพราะว่าน้องมีพวก เอาแวนด้ากับจอยเข้ามาทำความรู้จักทำความสนิทสนมกันในห้องนี้ยังไม่ทันเข้าผ่านเข้ามาที่ประตูเลยค่ะ ดัดก็ยืนอยู่ที่ประตูนะคะ จอยกับแวนด้ากำลังรอที่จะเข้ามาค่ะ นางก็ รู้สึกมีพวกอะค่ะนางรู้สึกว่ามีพวกเก่าของนาง พอมีพวกเข้ามา ยืนอยู่ด้วยกัน3ตัวโอ้โหนางพุ่งใส่เพนนีเลยนะคะ กัดเพนนีได้1แผลอีกค่ะ 3-4 วันที่แล้วก็กัดอีก1แผลคือ เขี้ยวนางแหลมมากค่ะ มันทำให้เรารู้ว่า อ๋อเอาไว้ด้วยกันไม่ได้แล้วนะคะ เอาซานซ่ากับแวนด้ากับจอยไว้ด้วยกันที่นี่ไม่ได้แล้ว ก็เลยเอากลับไปไว้ที่บ้านค่ะ ประมาณ 4-5 โมงเย็นนะคะประมาณนี้แล้วค่ะประมาณ5 โมงเย็น เราก็กลับมาค่ะ ผลปรากฏว่า3 ทุ่มนะคะ เราตัดเล็บให้เพนนีที่เตียงนะคะก็คือเรานั่งตัดน้องกับพื้นไม่ได้เนาะก็เลยยกน้องขึ้นเตียง เราเป็นคนตัดลุงเป็นคนจับน้องเพนนีนะคะ ทีนี้มันก็จะมีเศษเล็บเศษอะไร ก็เลยให้ลุงเอาไปทิ้งที่หน้าบ้านค่ะเอาไปเขย่าทิ้งที่หน้าบ้าน ลุงตอนแรกก็มองไม่เห็นละค่ะ ทีนี้ก็พอเขย่าผ้าแล้วก็มองลงไป มันมีตัวอะไรนะ แกว่งหางดุกดิกดุกดิก
Talk to you about toesies. I want to talk to you about toesies.
<laughs> ลุงก็ตกใจค่ะนึกว่าหมาใครหรือว่าหมูหรืออะไรสักอย่างมองดูดีๆอ้าวเป็น
There.
ซานซ่านะคะ ก็เลยได้คลิปอันนั้นมาให้ทุกคนได้ชมนั่นแหละค่ะ
Oh dear.
แม่ยังไม่ได้กวาดพื้นเลยค่ะ ไม่ได้กวาดพื้นนะคะเพิ่งกลับมาจากตลาด
Yeah.
นี่ค่ะ พี่กับน้อง จะประมาณนี้ สรุปแล้วก็ซานซ่าก็อยู่กับเราค่ะทุกคน เป็นห่วงเพนนีก็เป็นห่วง
I'll go and put food together and you can get that.
เนี่ยถ้าไม่มีของ อะไรให้ห่วงก็จะไม่ทำอะไรค่ะ ก็จะนอนอยู่ใกล้ๆกันแบบนี้ เพนนีก็จะพยายามอยู่ห่างๆนะคะ ซาซ่าเป็นหมาที่ไม่แยแสใครนะคะ ปกติแล้ว แต่ถ้ามีของให้ห่วงนี่โอ้ ดุดันมาก น้องมีความบางแก้วผสมนะคะ ในตัว <laughs> ไปทำหมันมาก็อ้วนแบบนี้แหละค่ะ ตัดมดลูกทิ้งนะคะ เพราะว่ามดลูกอักเสบ เมื่อคืนก็คงจะเดินตุตะตุตะตุตะมา ดีที่เราไม่ปิดเกตนะคะทุกคน ปกติแล้วเนี่ยแม่จะไม่ค่อยลืมที่จะปิดประตูเกตข้างหน้าบ้านนะคะ แต่ว่าเมื่อคืนนี่ลืมค่ะ <laughs> ความที่มันวุ่นวายนะคะ โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ไม่มีอะไรหรอกค่ะ เอามาให้ทุกคนดู เฉยๆว่า สรุปแล้ว ซานซ่าก็ ต้องอยู่กับเราที่นี่เพราะว่าน้องไม่ยอมอยู่ที่นู่นนะคะ <laughs> ว่าจะไม่ทำคลิปหมาเยอะแล้วค่ะ แต่ว่ามีเพื่อนๆบอกว่าไม่เบื่อหรอก <laughs> ไม่เบื่อก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณที่ไม่เบื่อ จริงๆก็มีเรื่องราวของการทำงานของลุง ซึ่ง ลงบ่อยๆก็กลัวคนเบื่อค่ะ ทุกคนก็จะ ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะคะ ก็สลับมาเป็น ของคลิปของน้องหมานะคะ ค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ ลากันแล้วนะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะ อัปเดตให้ดูน้องซันซ่าค่ะ นอนลิ้นออกอย่างเงี้ย <laughs> ทุกคน แล้วก็หลับค่ะ <laughs> โอ้ท่าไหนก็ไม่สบายเท่าท่านี้ <laughs> เฮ้ย อีโน ขู่นะคะ ขู่ ฉันไม่ชอบ <laughs> ไม่ชอบให้ใครมาสุงสิง แล้วก็ไม่ชอบสุงสิงใครค่ะ นาง ชอบที่สุดคือแม่ ใช่ไหม ชอบที่สุดคือแม่ค่ะ แม่จะทำอะไรกับหนูก็ได้ ยอมพลีชีวิต
I'll go and put some of this food together for you.
หมูตอน อ่ะหมูตอนค่ะ ตุ้ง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  ตุ้ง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 
Yeah, what are you doing there?
<laughs>